เรื่องราวจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าอเล็กแอนโคนี่คู่รักชาวต่างชาติที่หลงใหลในวัฒนธรรมไทย อเล็กและโคนี่ได้สร้างวิดีโอนี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่าประเทศไทยดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืม ในคลิปวิดีโอนี้อเล็กและโคนี่ทั้งคู่จะพาเราไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามของประเทศไทย อเล็กได้เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงความชื่นชอบและความหลากหลายของวัฒนธรรมไทย อเล็กได้อธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นความคึกคักของกรุงเทพหรือความสงบของเมืองเชียงราย หรือความมีชีวิตชีวาของเชียงใหม่ ซึ่งที่ประเทศไทยจะเต็มไปด้วยสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ภาพมุมสูงที่ถ่ายด้วยโดรนแสดงให้เห็นถึงทัศนียภาพที่งดงามของประเทศไทย และความละเอียดในภาพจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม และธรรมชาติที่โดดเด่นของประเทศแห่งนี้ สำหรับวิดีโอนี้นะครับอเล็กและโคนี่ได้นำเสนอเมืองต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาวของกระบี่หรือวัฒนธรรมที่หลากหลายของคนไทย อเล็กและโคนี่ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางแผนการเดินทางในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยผ่านคลิปวิดีโอนี้อเล็กได้เล่าว่านี่เป็นคู่มือที่จะช่วยแนะนำเส้นทางที่ดีที่สุด และจุดหมายที่ซ่อนอยู่ซึ่งไม่ควรพลาด คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกระดับที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่กำลังเริ่มต้นเดินทางแบบ backpacker หรือผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว จากภาพโดรนเราที่ได้ถ่ายภาพเมืองต่างๆ จากมุมที่สูงๆ เราได้มีการจับภาพของวัดเก่าแก่ และวิถีชีวิตที่ทันสมัย รวมถึงการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างลงตัว นอกจากนี้เรายังได้มีการสำรวจเกาะต่างๆ ในประเทศไทย ตั้งแต่น้ำทะเลที่สดใสไปจนถึงป่าเขียวขจีที่น่าทึ่งอีกด้วย และสำหรับผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์คลิปวิดีโอนี้เราได้นำเสนอมุมมองที่ครอบคลุมถึงวิวัฒนาการของประเทศไทย ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และในตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะเดินเล่นบนชายหาดที่สวยงามของภูเก็ต หรือกำลังสำรวจถนนในกรุงเทพ วิดีโอนี้จะช่วยให้แนวทางในการสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างเต็มที่ และเรายังได้รวบรวมภาพจากมุมสูงของภูเขา รวมถึงเราได้นำภาพจากสุราษฎร์ธานีมาให้พวกคุณได้ดู และในส่วนของการเดินทางนะครับอเล็กและโคนี่ได้แนะนำวิธีการเดินทางรอบประเทศไทย เช่นการเดินทางด้วยรถไฟหรือการขับรถเที่ยวตามถนน วิดีโอของเขาทั้งสองคนยังได้นำเสนอวิธีการค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในแต่ละภูมิภาค นี่จึงทำให้การเดินทางในประเทศไทยของอเล็กและโคนี่กลายเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด หนึ่งในจุดเด่นของวิดีโอนี้คือการได้ผสมผสานระหว่างการเล่าเรื่องและฉากภาพยนตร์ที่มีคุณภาพสูง การถ่ายทอดเรื่องราวของอเล็กและโคนี่ทำให้ผู้ชมจากชาวต่างชาติ มีความรู้สึกเสมือนพวกเขาได้อยู่ในประเทศไทยจริงๆ คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การนำเสนอความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ต้องการเดินทางมาสำรวจในประเทศไทยแห่งนี้ สุดท้ายอเล็กและโคนี่ยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทยอีกหลายแห่ง คลิปวิดีโอนี้อเล็กและโคนี่ได้ผสมผสานการเล่าเรื่องในรูปแบบของภาพยนตร์ นี่จึงทำให้การเดินทางในประเทศไทยไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยว แต่ยังเป็นประสบการณ์การชมภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้นไปอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะเคยมาประเทศไทยหรือเพิ่งเริ่มต้น คลิปวิดีโอนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเดินทางของคุณตลอดไป และนอกจากนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ยังได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เช่นแม่ฮ่องสอนและพิษณุโลก ซึ่งทั้งสองคนบอกว่าทั้งสองเมืองแห่งนี้มีแหล่งท่องเที่ยวซ่อนตัวอยู่ พวกเขาทั้งสองคนได้บอกว่าแม่ฮ่องสอนและพิษณุโลกมันมีเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก อเล็กได้กล่าวต่อไปอีกว่าที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์ทางประวัติศาสตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเมืองอยุธยาไปจนถึงเมืองสุโขทัยที่เรานั้นไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง และสำหรับผู้ที่สนใจเดินทางมาสำรวจเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก การเดินทางไปยังพิษณุโลกและหาดใหญ่ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ และในท้ายที่สุดอเล็กและโคนี่ยังได้แนะนำให้ผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาสำรวจประเทศไทย พวกเขาบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นการเรียนรู้และดื่มด่ำกับวัฒนธรรมของประเทศไทยที่ไม่เคยเจอมาก่อน ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้ม ฉันขอให้มีทริปดีๆในประเทศไทยคนไทยรักคุณ และทุกคนคือเพื่อนและญาติของคุณ ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณนำเสนอประเทศไทยได้ยอดเยี่ยมมากๆสวย และเราตื่นตาตื่นใจมาก ขอบคุณที่โปรโมทการท่องเที่ยวไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณที่สนับสนุนการท่องเที่ยวไทย พวกเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความมีน้ำใจ ประเทศไทยปลอดภัย และสถานที่ท่องเที่ยวก็มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ความคิดเห็นท่านต่อไป วิดีโอการเดินทางที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นภาพ และบรรยากาศสวยงามเหมือนอยู่ในความฝัน เสียงและการบรรยายน่าตื่นเต้นขอบคุณที่คุณรักเมืองไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป วิดีโอดีๆแสดงสถานที่มหัศจรรย์ของประเทศไทย คุณใช้ความพยายามอย่างมากกับงานของคุณเสมอ และการตัดต่อก็เยี่ยมมากฉันขอให้โชคดีกับคุณทั้งสองคน และขอให้สนุกกับการอยู่เมืองไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ในบางครั้งในฐานะที่ฉันเคยอยู่เมืองไทย ฉันอาจดูคุ้นตากับภาพที่มองเห็น เราอาจละเลยบางสิ่งบางอย่างไป แต่พอเราได้มองย้อนกลับมาดูตัวเราเองในฐานะนักท่องเที่ยวเช่นคุณ นั่นมันทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่หยั่งรากลึกในตัวตนของเรา ขอบคุณมากที่คุณทำให้เราได้กลับมารับรู้สิ่งรอบตัวมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณสำหรับวิดีโออันล้ำค่าเช่นนี้ รูปภาพและความประทับใจทั้งหมดของคุณถ่ายทอดออกมาด้วยความคิดสร้างสรรค์ และทัศนคติที่ดี ฉันชอบที่คุณมาเยี่ยมชมบ้านหลังเล็กๆของเรา ฉันหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีในประเทศไทยตลอดไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยเป็นดินแดนในฝันสำหรับฉันเสมอ นอกจากนี้การพบปะผู้คนที่หลากหลายก็น่าสนใจเช่นกัน ฉันถือว่าคุณทั้งคู่เป็นพลเมืองโลกที่สวยงามเสมอ สถานที่ธรรมชาติและอื่นๆก็สวยงามเราขอให้คุณได้รับพรจากการดำรงอยู่ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ความงามมากมายของธรรมชาติที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับความงามอื่นๆของมนุษย์ ที่ยังคงรักษาความรู้สึกเคารพต่อสิ่งอื่นๆ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ชาวตะวันตกสูญเสียไป ขอขอบคุณและขอแสดงความยินดีที่เตือนฉันถึงความจริงเหล่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คงเป็นภาพโดรนและวิดีโอทางอากาศ โดยรวมที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นในเมืองไทย คุณควรนำเสนอฟุตเทจวิดีโอของคุณไปยังรายการทีวีหรือนำไปรายการภาพยนตร์ ขอบคุณมากที่แนะนำฉันและแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดที่บ้านของฉัน สยามที่น่าตื่นตาตื่นใจเราจะส่งต่อมอบให้กับคนทั้งโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเพิ่งดูวิดีโอของคุณในไม่กี่วินาทีขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน รอยยิ้มของประเทศไทยสถานที่สวยงามมากมาย วัฒนธรรมมีอยู่ในทุกเส้นทางที่คุณเคยผ่าน ฉันแน่ใจว่าชาวต่างชาติจำนวนมากไม่เคยไปที่นั่น ซึ่งผมเองก็ไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นมาก่อนเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากให้คนเวียดนามเห็นคลิปนี้จังจะได้เลิกคิดว่าเวียดนามมีภูมิประเทศสวยกว่าไทยสักที ประเทศเล็กกว่าไทยครึ่งหนึ่งเอาอะไรมาบอกว่ามีภูมิประเทศสวยกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป น่าทึ่งมากหนังสั้นของคุณทำให้ฉันน้ำตาไหล และเตือนใจว่าฉันรักบ้านเกิดประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณมากครับที่เอาความงดงามมาให้ชม ฉันขอเชิญคุณอย่างอบอุ่นให้พิจารณาทำให้ประเทศไทยเป็นบ้านของคุณ และใช้ชีวิตที่เหลือของคุณอยู่ที่นี่กับเราด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณมากนะครับที่เข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยและจิตใจของคนไทย ฉันขอให้เธอมีแต่ความและโชคดีมีแต่ความสุขในชีวิตประจำวัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอขอบคุณที่นำเสนอประเทศที่สวยงามของฉัน ด้วยภาพยนตร์ที่ไม่ธรรมดา และเนื้อหาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งฉันหวังว่าจะได้ชมวิดีโอที่สวยงามของคุณมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากจะเชิญชาวต่างชาติที่น่ารักทุกท่านได้มาเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย คนไทยพร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยความรักและความเป็นมิตร ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมรักวิดีโอนี้ไม่ใช่เพราะพวกคุณนำเสนอประเทศไทยของผมในด้านดี ซึ่งนี่เป็นสิ่งพ่อแม่บรรพบุรุษไทยของเราได้ร่วมกันสร้างและปกป้องรักษาไว้ และสิ่งสำคัญคือวิดีโอนี้บอกว่าคุณเป็นแบบไหน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย และขอให้คุณทั้งสองคนมีความสุขตลอดไปครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณทั้งดูเป็นมืออาชีพมากในการนำเสนอการท่องเที่ยวในประเทศไทย ฉันดีใจที่เห็นคุณทั้งสองมีความสุข และได้โปรดกลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป คลิปของคุณแสดงให้เราเห็นใบหน้าต่างๆของประเทศไทย ซึ่งล้วนสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์มีความเจริญรุ่งเรืองความสงบและความน่าหลงใหล ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่เป็นสารคดีที่งดงามมากคุณภาพก็เป็นระดับโลก ฉันตื่นเต้นและน่าสนใจยิ่งกว่าสารคดีจากสื่อหลักเสียอีก ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณสำหรับผลงานชิ้นเอกนี้ขอบคุณที่มาเยือนเมืองไทย โปรดกลับมาเรายินดีที่จะรู้ว่าคุณจะกลับมาอีกครั้งในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันรู้สึกภูมิใจในประเทศของคุณมากเราดีใจที่ประเทศของคุณถูกมองว่าสวยงามในสายตาชาวต่างชาติ แต่เราก็เชื่อว่ายังมีหลายอย่างในประเทศของคุณที่ยังสามารถปรับปรุงได้ ขอขอบคุณที่ชื่นชอบประเทศไทยและสำหรับวิดีโอที่สวยงาม เรายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยที่นี่คือดินแดนแห่งรอยยิ้มที่แท้จริง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ